สแปมรัว
เปิดหน้ามาหรอ
ผมรอดูพี่
ตัวนี้จับได้ไหมจับแม่งเนาะ ผมขอเปิดหางอะไรนะ หนึ่งดอก มันยืนแล้วมันยืนแล้วแล้วพี่เปิด
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้คอมโบมันว่ะ
เฮ้ยวืด
จรวด
ไม่เคยเจอนะตัวนี้
ก็มันจะเจอได้ไงก็เดี๋ยวก็เพิ่งมาเจอเนี่ย
เอ้า มันพุ่งชน ขอสักโอ้โหไม่เข้าเจาะปีกข้างในครับ
จ้า
ชนออร์แกนกับพี่เค้กว่ะ โอ้โหมึงก็เข้าใจว่ากูบางกว่าเพื่อนเนาะมึงก็เอาแต่ไอเวน
หมา
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เก๊ก
อ๋อมันกระตุกหาง
มานะแป๊บนึง
โอ้โห
โดนไหมเนี่ย หินข้างหน้า
ติดพิษจ้าติดพิษ คุมก่อนเลย เห็นพ่นไฟเลย
โอ้ย
ๆดาบสุดท้ายก็ไม่โดน
มันวิ่งไปหาพี่อ๋อง
ออกมานี่เอา
ไอ้เหี้ยกูจะไปเอามันไม่มียาฟรีนี่หว่ากูลืม
ปล่อย อองมานี่อ๋อง
มีครับถ้าเป็นใน quest มีไม่ใช่เหรอ
ที่วางระเบิดตรงนี้อ๋อง ตอนแรกนึกว่าจะอันนี้ซะละนึกว่าจะแห้วซะละ <laughs> นึกว่าจะวิ่งหนี อุตส่าห์วางกับดักตรงนี้ ออกมานี่ลงมานี่ ลงมาสิจ๊ะ
ต้น
ไปได้ด้วยเหรอ
หัวเอาไม่ตกเหรอ
เฮ้ยมันไม่ตกว่ะ
ก็เมื่อกี้ระเบิดมันทำลายกับดักอะครับ
อ๋อ ดูมันร้องสิ
โอ้ แทบไม่ได้ตีมันเลยเว้ย ต้องหวังพึ่งพี่เค้ก
ให้ตีด้วยหน่อยให้ตีด้วยหน่อย
เฮ้ยล้มล้มสวย
ล้มแล้วล้มแล้ว งัดที่หัวเลยงัดที่หัว งัดที่หัว งัดที่ หัวโอ้ยโดนปีก เฮ้ยมันเอาพี่หรือเปล่าวะ โอ้โห ดาบพี่เค้กมันดาบเลเซอร์เลย <laughs> สีแดงๆ
มาพี่เค้กมาอยู่กับผม
โอ้ยว้าว เหมือนมีเศษอะไรมันหล่นมาใช่ไหม โดนหางอยู่ไว้ พี่เค้กเจาะปีกให้หน่อยครับตีไม่เข้าใครเจาะแม่นๆ
นี่ครับแม่นขนาดไหนนะกระโดดว่าวเนี่ย
โดนแต่หาง เอาเลยสวยอ๋อง โอ้เจาะโดนแต่หาง มึงก็เนาะ
สะบัดหาง นี่แน่อย่าเพิ่งหัน
ให้มันล้มสิ อุ้ยล้มล้มล้มโอ้ยไม่หมดคอมโบเลย ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> วู้ไปโดนเว้ย
กำลัง
นี่แน่
ทำไมมันนะมองหากูอย่างเดียว
ตีหาง
มองหาเจ้าของ
ช่วย
ไอ้ตัวนี้
เกียร์แน่นอน
ด้วย
อยู่ในโบธรรมดามันมีไหมไม่มีใช่ไหมต้องมาในนี้เท่านั้น
นี่ก็ เดี๋ยวตอนนี้จบก็มีแล้วครับ
ในโบธรรมดาใช่ไหมครับ
อ๋อเวอร์ธรรมดาไม่มีครับต้องมีแต่ในเกมแลนด์เท่านั้น
อ๋อมันเป็น โอเค
เอื้อ
โอ้โหแต่มันทิ่มหัวลงเลย ไอ้เวน
อันนี้เขาเรียก ไอตัวเครื่องบินกามิคาเซ่
เครื่องบินคามิกาเซ่ เอ้ยอย่าเพิ่งขนดาบก่อนเพื่อนฮัลโหล เอาหางให้ขาดได้ไหม รู้ใครเป็นใครแล้วมองไม่ทัน
พี่เก๊ก ตกไป
เอาให้มันล้มพี่เค้ก สวย ตัดปีก ตัดที่ปีกตัดที่ปีก หมุนที่หน้า โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นอะไรเลย เอาไปไหน
ดาบสุดท้ายไม่โดนซะด้วย
มันน่าจะไปเลยใช่ไหม กินไปไหน้
โอ โหขัดไวด้วยคนคนนี้
รอด้วยรอด้วยไปพร้อมกัน
อะไร มันอยู่ข้างล่างอะครับ
ไปพี่อองเรา
ใช่ปะ ผมมาผิดทางปะเนี่ยอ๋อถูกแล้ว ถูกปะเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ถูกแหละ
ถูกแล้วโหนถูกแล้ว ขึ้นมา
ทางไหน
ข้างไหนอ่ะ
ก็โหนออกซ้ายแล้วก็โหนครับโหนมาแล้วก็โหนขึ้นมาตรงผมนี่เนี่ยตรงที่มันโดดลงไป
พอให้ไล่ละ
เนี่ยโหนโหนโหน
ไม่ใช่อันนี้ไอตัว
มาตรงผม ใช่ป่าวะมันอยู่ข้างล่างปะหรือมันอยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ว่า
ไอ้กวางจิงโจ้ป่ะ โอ้เจอแล้ว แล้วจะชนกันอีกแล้วตัวเนี้ย
แอปวอ
ครับวอลไหมนะ ไม่ครับ
เฮ้ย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  อันแน่ พุ่ง
โอ้ยผมเตะกบระเบิด
โอ้ยดีดผิดอ่ะนึกว่าดีดหน้า โอ้ย
สวัสดี สวัสดีปี
เฮ้ยสวย
ใหม่
ตีที่หน้า ตีที่หน้าย้ำๆเน้นๆหมุน โอ้โหกูแทงเลยกูเนี่ย แทงไม่โดนเลยอ่ะ
เป็น EI แทนก็ได้พี่โอ
มันติดพิษนะ
เฮ้ยโดนตามมาเอ๊ะ
เก็บของกันเลยจังหวะนี้โอ้ยไอ้เว้น
กบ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 
ไหนกบอะไรอะ
กบกบระเบิดอะ
กบระเบิดด้วยเดี๋ยว เฮ้ยมันไถไม้ไปปะ โอ้โหยังไงนี่ยังไงนี่เพื่อน
ขี้โกงว่ะ
ไปไหนอีกไปไหนอีก โอ้โหยา
พี่โอ
โอ้โห มันไถ ไม่มีใครพูดเลย <laughs> เม้มปาก
วิ่งหนีอยู่ครับ
มันลุ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้แม่งเสือกทุกรอบเลย
อืม
โผล่มาเยอะเกินไปละ
โอโลราตาฟาเลย พี่เอามันลงมาพี่
ไม่ได้มันตาแด
ยิงไม่โดนครับ
ง
หัว
ก็อยู่ๆก็มาเลงกูอ่ะกูไม่เข้าใจเลยจริง
ทำให้กูดูแย่ตีไม่โดนเลยไอ้นม นั่นไงไม่โดนอีกแล้ว
เอ๊ะมันตาเหลืองแล้วพี
ตีที่แขน
่
ไม่มีแขนเลยว่ะปีกเนี่ย
มันวะแกน
มันอะไรแล้วไม่เคยเอาครับ
เออ
โอโลราตาฟามาอีกแล้ว ตาแดงนะ
เอาโถเอ้ยตาแดงจัง
เริ่มโมโหแล้ว เค้กเจาะหางให้ขาดเค้ก
วิ่งเข้าไป
เออ
อย่าไปเล่น support สิเออ
สองทีโย
พุ่ง
ไปไหนวะไปเร็วจังวะไอ้หนุ่ม
มันเล็งกูอย่างเดียวเลยว่ะกูไม่เข้าใจเลยจริง
เล่นทุกรอบตาลายทุกรอบ ติดพิษครับอ๋อ
โอ้
เออจะตีหางโดนหน้า
เห็ดน้อย
ว้าวไปแล้วว้าวไปแล้ว หุยหุยหุยเซเซ แบบนี้ต้องตีหน้าหนึ่งดอก
พุ่งเลย
นวด อัดที่หน้าอัดที่หน้าอัดที่หน้าอ้า หุยโอ้ยเกือบ พี่ติดพิษพี่อ๋อง สวยมากครับสวยมากพี่เคก็ติดพิษโอ้ตีไม่เข้าเลย
ทำไมไม่ติดพร้อมกันนะครับ
ไม่พี่กินละ
เอาผมกินไปแล้ว
เอ้ยช่วยเหลือช่วยเหลือ
หางขาดพอดี
ช่วยเหลือเลยนี่ช่วยเหลือเลยหางขาดด้วย
สวย
กินก่อนโอ้โห อะไรวะยาแก้พิษ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวโอ้โหแรงหางไม่เรียกด้วยนะ
บอลูรัฐฟามา
เออโดนเลยป่ะ
เดี๋ยว ขอเช็คของมัน
อะไรอ่ะพี่
แล่หางจะได้อยากเหยียบเอาไอเวน
อ๋อ
มึงมาไงเนี่ย
ว่าเลย
มึงใครเนี่ย
กูรู้รัฐ
ได้พอดี
เดี๋ยว
ฟ้าไง
ไอ้หนุ่ม
เอาไม่ได้นี่หว่า
ไอ้ตัวนี้จับ
ผมได้แล้ว
ได้ไหมไอ้ตัวนี้จับได้ไหม
จำได้ครับ
เนาะจับเนาะ
ถ้าพี่
โอ้โหมึงยังไง
คนหัวเนาะบักหานี่
มึงยังไงนี่บักเนี่ย มึงปนอวดเอาไอ้สัตว์เอามันดิ
เป็นเมงเนี่ย
โอ้เดี๋ยวสตันได้ไหม
ไม่ไปเล่นกับมึง
ไปอีหนู
เฮ้ยมา
ใจเย็นพี่เจ๊
ไปพี่อ๋องไปเราสุดยอด
จับมัน
พี่กำลังไปเค้ก
จับแล้วยังเอาเย็น เทียนมีของจับไหมเนี่ย
พี่มี
ไม่มีครับ
พี่พกมา
โอ้แต่มันยังไม่หัวกะโหลกเลยเนี่ย
ตีก่อนก็ได้ตีก่อน
ไปแล้วกันนะ ไปเล่นกับมึงละ
มันไม่ผมไม่เห็น
น้องกูนุ่นโอ้โหมึงเอากูด้วยมา โอ้ยลืมว่าตาแดง
ทำยังไงให้มันตกอันนี้อ่ะเพีย
ก็ตีให้มันเสียหลักครับ
ทำไงมันถึงจะโดนเถาวัลย์อ่ะ ชีพจรยังแรงอยู่นะ
จ้องจะเล่นคุณ
มันกำลังตื่นเต้นนะตอนนี้
เล่นกูเหรอ
ตีที่หางหางขาดแล้วนี่ เฮ้ยน้ำลายฟูมปากแล้ว ขอที่หน้าหนึ่งดอก ขอที่หน้าเอาโดนหาง สวยครับสวยวิ่งเลยเมื่อกี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
สู้ครับทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้
พี่เค้กไปไหนอะหลุดเหรอ
ที่หลุดอ่ะ
ไม่ <laughs>
โอ้มีคนแหลกกับป้านะครับ
อยู่ไฮกราว
อะไรฮะอ๋อที่สูงเหรอ ว้า
พี่มันเดินกระเพกนะ ถ้าพี่จับได้พี่ก็จับเลยก่อนที่มันจะตาย
จับได้ใช่ไหม
จับได้ครับวางไปเลย
โอเค โอ้ยจะวางอองช่วยเหลืออองช่วยเหลือช่วยเหลือสวย ชีพจรมันเยอะอยู่นะ
มันเดินกระเพกครับ
มันตาย
ใช่เลยครับตายแล้วครับ
เอาชีพจรนี่คือมันไม่บอกอะไรใช่ไหม
คือผมเห็น
คือตายเลยใช่ไหม
ก็ชีพจรมันเต้นอ่อนแล้วไง รอพี่อ๋องมันไม่ทันพอดีนะส
โอ้ยมันิร้องโอ้โห
ไปเลย
โอ้โหออแกนตีสองทีหมาล้มเลยอ่ะ
ผมเอามันชนพี่
อ๋อเหรอ
บัฟสตาร์ไม่หนาบัฟสเตอร์ไม่หนา
ครับ
ดาบบักตัวนี้แหละ
อยากได้ดาบตัวนี้เหรอเค้ก
ใช่ใช่ใช่
ที่
ใช้เป็น layer
ดาบไอ้ตัวนี้แหละโคตรเท่เลย
อ๋อเหรอ
กีตาร์มันโคตรเท่เลยอะผมอยากได้เหมือนกัน
พี่ไม่รู้จักชื่อมันเลย อ้าวโหสวย
มันมีวิธีทำให้มันไม่รวมพลังด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผม
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมยิงเก็บแมลง มันจะได้ไม่รวมพลัง ปกติมันจะเอาแมลงไว้ข้างหลังมันไงแล้วมันจะเป็นสายฟ้า เราก็แค่ยิงที่เก็บแมลง
มันเล็งใครมันเล็งใครมันเล็งใคร มานี่หนุ่มมานี่ เออ สวย
ขอได้ขอรับ
ปั่นที่หน้าปั่นที่หน้า
เออจุดอ่อนให้หน่อยก็รับมึงมีคนเปิดแล้ว ใครไม่รู้
โอ้โหกระเด็นพี่อ๋องอู้
โอ้
ไปรับดาบโอเคอ๋อ
โอ้ เพี่กระโดดก่อน สวยไป
เป็นที่หาง หางมันดีไหมดี
เนี่ยมันจะชาร์จเอาแมลงเข้ามาไว้ข้างหลังมัน
แล้วทำไง
พอมันล้มปุ๊บเราก็ยิงที่จับแมลงอะจำได้ไหมพี่
ไม่พี่ไม่เคยเล่น
อ๋อ
ไม่ก็พี่โอผมเคยให้พี่โอไอ้ที่จับแมลงนั้นน่ะ
<laughs> ตัวเนี้ย
จับปลาจำได้ปะ
จับปลาจับแมลง
ที่เหมือนเอาแหอะจับปลา
อ้อย อ๋ออันนี้เหรอ
โอ้โดนน้ำพุร้อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดู มันก็จะได้ไม่กลายร่างเป็นร่างสองยังไงแล้ว
อ๋อเอาแล้วมันดีไหม ไม่ดูร่างสองเหรอ
ก็ดีครับร่างสองมันชาร์จพลังโคตรแรง เค้กยืนนิ่งแล้วอะครับ
อ๋อมันกระตุกอีกแล้ว
เค้กโดนตีแล้วอะครับ
โอ้โหโดนช็อตอะครับ
ผมว่ามันได้กลายเป็นร่างสองแน่ เนี่ยร่างสอง
นี่ไง
ก็เพราะเรา
ไม่ได้แดกกูหรอกกูโดนน้ำพุแล้วไอ้หนุ่ม โอ้โหตีไม่โดนเลย
เท่นะสายฟ้าสีแดง
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห ฆ่าคุมก่อนเลยจังหวะนี้
เออ
ตัวนี้จับได้ไหม
ได้ครับ ผมยังไม่ได้สู้กับมันในอารีนา
แน่
อ้อ เห็นมันเลงพี่ปะ ไอ้หนุ่มคนนี้
เอออะไรอ่ะ
เฮ้ย จะเข้าไปตอนไหนได้มาเนี่ยโอ้โหเฮีย อันนี้เป่าแล้วบินขึ้น
ไม่ต้องเข้าครับไปหาเอง
ช็อตด้วย วันนี้ไอ้หนุ่มชกที่หน้า อ๋อไม่ได้ว่ะ ม
ไปีโอ้ย
ใครมีหินไหมชกหน้ามันหน่อย
ต้อง มันหันไม่ได้นะครับต้องล่อเข้าไปใกล้ๆกำแพง
มันไกลกำแพงเกิน
ต้องล่อมาใกล้ๆกำแพง มันถึงจะชนได้ครับ
ตีที่หาง เฮ้ยเฮ้ย ช็อตช็อตช็อต ระวังระวังนะ โอ้ยไม่โดนวู้ฮู้
เอ้ยตรงนี้ถึงไหมโอเค
แต่ตรงนี้เนี่ยถึง
โห
แน่ฟืบหันครั้งหนึ่ง หันได้ไหมไม่ได้แล้ว
ชน
อ๋อ
ตาแดงแล้วพี่มันระเบิดพลังแล้ว
โอเคโอเค
เออบัฟผมหมด
ขอสักทีเถอะ
เลือดผมเหลือหลอดน้อยแล้ว
เลือดประมาณเท่าไหร่20,000ถึงไหม กะประมาณโดยการเล่นไหม มันหนีแล้วอะ
อะไรครับ
ตาแดงอยู่เนาะ วิ่งไปไหนอ้าววิ่งไปไหนไอ้หนุ่มวิ่งไปไหน
เรากระจายกันก็จะวิ่งไปหาแต่ละตัว
วิ่งมาหาผม
อ้าวห่วยเอ้ยกูขึ้นมาข้างบนเสือกลงไปข้างล่าง
ตูมโพสแลมตูมอีกดอก
อุ้ย เออโดนสักนัดหนึ่งก็เอาวะ ตีที่ขาก็ตีที่หัวแล้วก็ออกมา
นี่แน่
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
ช่วยเหลือช่วยเหลือ สวยอ๋อง
จังหวะนี้แหละ
เอามันชนสิ
ไม่ได้ครับตาแดงอยู่
ขอตาแดงใช่ไหม อู้ชิบหายแล้ว อ๋ออาจารย์ มันเหลือกี่ตัวครับถึงจะ end game
เฮ้ยมันเหนือใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยสีแดงสีแดงเริ่มหายแล้ว
อ้า
<laughs> มันประมาณกี่ตัวครับ
เอาเข้ากำแพงดี
ใครเล่นหอกเป็นบ้างอะหนู
อื้อ
อะไรนะคิว
ไม่ชนครับ
ใครเล่นหอกเป็นบ้างนะ
พี่คิวใช้คีย์บอร์ดหรือใช้
คีย์บอร์ด
จอยครับ
ได้เหมือนพี่ก็ได้
ไอ้ยาถ้า
ใช้ไอ้เนี่ยไอ้เยี่ยแมลงติดอยู่ตรงเหนี่มันทำอะไรได้
แมลงเราให้แมลงเราให้แมลงไปตอมแล้วเราก็ให้มันวิ่งเอา
ว้าช่วยเหลือ
buff กลับมาหาเราครับ
ผมตายว่ะทุกคน กดทีกดที
ตายอ้าวตายแล้ว
ไม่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 ให้ตายไม่ให้ตาย
นึกว่าจะตายนึกว่าจะตาย
ตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้แม่งติดสตั่น
เอ อ
ใช่ใช่มันสตันเมื่อกี้
พี่คิวเอาแมลงไปชนได้ใช่ไหมครับกดเล็งแล้วก็อะไรนะพี่กด
กด เล่นกดอะไรวะแล้วก็ไงต่อ
กดเล่นกด C
กด
C แล้วกดข้างเมาส์มั้งถ้าเป็นของพี่นะ
เล็งแล้วก็เอาแมลง เอาแมลงน่าจะกดคลิกซ้ายมั้งเอาแมลงยิง ถ้าพี่จะเอามันกลับมาใช่ไหมพี่
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวผมเอาแมง เห็นไหมเห็นไหมยิงเหยียบ
อ๋อ อ๋อกดข้างเมาส์อ๋อ
เอา เอากลับมาได้แล้วใช่ไหมครับ
แต่กลับไม่ได้ปะปล่อยจะได้อย่างเดียว
อ๋อถ้างั้นกดน่าจะกดข้างเมาส์ขึ้นข้างเมาส์ลงอะพี่ลองกด
ใช่ใช่ลองดูเหมือนพี่ดิคิว
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าข้างเมาส์ขึ้นหรือข้างเมาส์ลง
เนี่ยผมยิงอะไรออกไปแล้วก็แมงไปเกาะ
ข้างข้างเมาส์ขึ้นเอาไว้ยิงนะถ้ามันเป็น default นะข้างเมาส์ลงมันจะเป็นการ
ใช่ครับ พอมันไปก่อนแล้วพี่กดคลิกขวาครับคลิกขวามั้งน่าจะคลิกขวา
กดพร้อมกัน ตีที่หางตีที่หางตีไม่เข้าป่ะ
ตอนเล่น แรกเล่นดาบคู่แล้วแม่งเป็นไง เราเยอะ
ว้ายมันร้องมันร้อง
อ๋อ
เพราะว่าแมลงอะเราจะเอาไปตอมเอา buff ครับแบบ ตอมหางก็ได้ buff สีอันนู้นตอม
อืม
หาง ตอมตัวอย่างเงี้ยตอมหัวอย่างเงี้ยมันจะได้คนละ buff กัน
มีเศษอะไรหล่นไหมฮะแถวนี้
ซึ่ง buff สีขาวมันจะทำให้พี่คิวสามารถบินกลางอากาศได้นานขึ้น
ไม่มีเนาะ
เฮ้ยได้บินด้วย
อันนี้คือคิวด้วยตัวอะไรพองแมลงเหรอ ใช่ไหม
ไอ้ ผมเล่นหอกกับพี่มีแมลง
อ๋อโอ้โห
อ๋อน่าจะกดข้างเมาส์แล้วก็กดคลิกขวาครับพี่ ลองกดดูมันเอากลับมาไหมแมลงอะ
พี่ไม่รู้นะพี่ไม่เคยเล่น เล่นไม่เป็น <laughs> เป็นแค่ไม่กี่ตัว
ตาแดงแล้วเหรอ
โอ้โหมันเล็งพี่วะไอ้หนุ่ม สักทีดีไหมสักทีดีไหมเนี่ย ว้า
แมลงกลับมาไหมพี่คิว
ไม่
<chuckles>
เออแล้วเราจะไปดูแบบพวกชุดแฟชั่นตรงไหน
โอ้โห
โอ้ชุดแฟชั่นเลย
อย่าเพิ่งดู
น่าจะอีกยาว
หรือว่าต้องเล่นไปก่อน
ตอนนี้ ยังดูไม่ได้ใช่อีกไกลเลย
เล่นไปก่อน
เออ อันนี้มาบวกกับไอ้เหี้ยคุกขี้ตมเนี่ย
<laughs>
อ๋ออ๋อไอ้บาสเหรอ
โอ้โห
มึงก็
มันคอมโบต่อเนื่องเลยมันไม่ให้เราขยับเลยอ่ะ
โดด
เจ๊มาแบกหน่อยพี่โอ้โหมาตีให้ผมหน่อยสองทีตายอ่ะจัดให้ผมที
<laughs>
ผมตีเป็น40 นาทีโอ้
ก๊อปได้มายังอ่ะ
บอกแว่นยังไม่ซื้อ
อ๋อ
เมื่อมันใจหายก่อนพี่บอกว่าลบเกมหมดแล้ว
ก๊ อปไม่ซื้อเหรอ
ไม่ก็พี่บอกเกมสวาพี่โอบอกเกมสวา
ยังมีผมซื้อ พี่บอกลบไปแล้วพี่บอก
ใช่ เกมสบายอะไรอ่ะ
ของแว่นบอกว่าไม่ซื้อแล้วทั้งนั้น
<laughs> จริงปะเนี่ย
ไม่ซื้อแล้ว
เฮ้ยขอ
เอาพี่โอคนเดียว
ฟาดที่หน้าฟาดที่หน้า
มันไม่รู้จักเลย
ตีที่ขา โอ้เจอพลังรัวตีไม่ให้เข้าอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันเริ่มแบบเหนื่อยแล้วนะเจอซุปเปอร์เค้กตี ของ้างที่หน้าหน่อยครับนี่ นี่ นี่ เฮ้ยสวยแล้ว โอเค
เราท่าเดียวกันเลยครับ
จังหวะเดียวกันเราโดน จับได้ไหมเนี่ย ชีพจรเป็นไงชีพจรอ่อนยัง
อ่อนแล้วครับแต่ไม่รู้มันจะกระเพก
จับได้ไหม
ใจเย็น
ผมไม่รู้ว่ากับดักจะใช้กับมันได้ไหมอ่ะตอนผมใช้กับดักสายฟ้ากับอีกตัวหนึ่ง
ต้องให้กระเพกก่อนใช่ไหม
โอ้โหแม่งถอยมาทำไมวะ
ผมใช้ไม่ได้
ตีที่หน้า ตีที่หน้าไปหนึ่งดอกโอ้ยร้อง โอ้ยกดผิด
ต่อยพี่อ๋องยิง
โอ้ยหัวแตก
มันตีมันไม่เข้าอ่ะ มันแข็ง
ช็อต
มันต้องเอาไอ้พี่
ช็อตช็อตช็อต
เออมันงัดยังไงอะ
พี่ต้องเอา
เอ้าจับได้เฉย
เขาเรียกว่ายังไงนะไอ้เห็นใน
ไหว
แอบกดรัวๆ
map minimap อะมันจะ มีผลสีเขียวๆอ่ะ
Good job, partner.
พี่
Let's head back to Seliana and report.
อืม
ไอ้ผลตัวนั้นมันจะเป็นผลอม
Good job partner
เดี๋ยวดู
น้ำเราต้องเอาผลอมน้ำไปละลายโคลนรอบตัวมันก่อน
ขอดูตัวมันสิครับในหน้ามันอยู่เนี่ยอ๋อในหน้ามันอยู่นี่
เป็นไงยุ่งยากไหม
เอ้า ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ
หน้ามันอยู่นี่โอเค ได้เฉยนะครับผม